ใกล้ชิดติดข่าว
อ๊อฟ ศุภณัฐควงเปาวลีพรพิมลโชว์ลูกคอและสเต็ปท่าเต้นน่ารักน่ารักพร้อมแนะนำผลงานเพลงให้กับพี่ๆทีมงานดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลย งานนี้ทำเอาพี่ๆทีมงานคอลเซ็นเตอร์นั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว หลังจากที่พบปะเยี่ยมเยียนพี่ๆคอลเซ็นเตอร์พอหอมปากหอมคอแล้ว วันนี้แฟนทีวีก็นำภาพน่ารักน่ารักของทั้งคู่ที่ไปแชทกันสดในรายการชิดแชทแชทให้มันชิด มาให้แฟนๆที่พลาดโอกาสครั้งสำคัญในการแชทสดกับสาวเสียงสวยรวยรอยยิ้ม และหนุ่มหน้ามนคนชัยนาทปาวลีและอ๊อฟ ศุภณัฐมาฝากอีกด้วยละค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว จะเวลาเริ่ม ถ้าเปาไม่ได้เป็นนักร้องอยากทำอะไร
อยากทำร้านไอติมค่ะ
ถ้าอ๊อฟมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอยากเชิญศิลปินคนไหนเป็นแขกรับเชิญมากที่สุดเพราะอะไรคะ
น้องเปาครับเพราะน่ารักดีครับ
ครับผม
วันนี้เปากับพี่อ๊อฟนะคะ ก็ได้มา
ครับ
สวัสดีพี่ๆที่คอลเซ็นเตอร์นะคะแล้วก็มาที่นะคะชิดแชท
ใช่ครับ ชิดแชทนะวันนี้มาสองที่เลยก็สนุกสนานมากครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ไปหาพี่ๆคอลเซ็นเตอร์ก็
ค่ะ
มีการฝากเนื้อฝากตัวกัน
ใช่ ร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับผมสนุกมากครับผมแล้วก็ลงมาเล่นรายการชิดแชท
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้มาแชทหาแฟนๆนะคะ ทั้งแฟนคลับของพี่อ๊อฟยังไงก็ขอบคุณนะคะ แฟนๆนะคะที่มาคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ใกล้ชิดติดข่าว